วันพระวันดีๆก็ต้องมีเรื่องราวดีๆมาเปิดประเดิมกันนะคะกับโครงการสามเณรรากแก้วศาสนทายาทนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ
เนื่องด้วยวันมาฆบูชาวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกร่วมกับมูลนิธิแผ่นดินธรรมสานต่อโครงการสามเณรรากแก้วศาสนทายาทขึ้นเป็นปีที่สี่นะคะผนึกศรัทธาเยาวชนชายและหญิงด้วยการจัดบรรพชาสามเณรสิบรูปและแม่ชีน้อยเก้ารูปน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพร้อมถวายกุศลอุทิศแด่เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์ณพระอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกและพำนักที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าโดยอยู่ศึกษาในธรรมะที่ธรรมสถานตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาเหล็กเนี่ย ดาม ไม่ไปโรงเรียนไปทุกวันแต่
ก็เพื่อให้เยาวชนที่ ปิดเทอมนะในช่วงภาคฤดูร้อนเนี่ยได้มีกิจกรรมที่ทำเพราะเด็กวัยรุ่นถ้าไม่มีกิจกรรมที่ทำก็ว่างแล้วก็มองว่า เดี๋ยวนี้อันตรายในโลกยุคใหม่โลกโซเชียลมีเดียเนี่ยอาจจะ พาเขาล่องลอยหลุดออกจากความดีหรือว่าสิ่งที่ไปทำแล้วเป็นอันตรายกับชีวิตของเขาได้เลยจัดให้มีโครงการบวชรากแก้วศาสนทายาทขึ้นแล้วก็มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงเยาวชนทั้งคู่นะเพราะเยาวชนผู้หญิงก็น่ากลัวเดี๋ยวนี้อย่างที่เราเห็นเป็นข่าวเยอะแยะถ้าปล่อยให้ผู้หญิง ไม่สามารถที่จะมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ควบคุมตัวเองได้ก็อาจจะเป็นอันตรายกับตัวเขาได้ก็มีคนสมัครเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ช่วงอายุก็ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เด็กสุดห้าขวบเองนะแล้วก็โตสุดก็สิบสองขวบ แล้วก็จากหลายจังหวัดเพิ่มมากขึ้นแต่ก่อนมีเฉพาะในกรุงเทพเดี๋ยวนี้ก็มีทั่วทั่วทุกจังหวัดเลยแม่ชีน้อยถือว่าเป็นสิ่งที่โยมถามกันมานานแล้วไม่มีลูกชายทำยังไงอยากจะให้ลูกสาวได้บวชบ้างนะก็เลยถือโอกาสว่าเยาวชนเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งทุกวันนี้จำนวนประชากรของผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชายนะก็เลยให้ผู้หญิงได้มีโอกาสได้ได้บวชและบวชแล้วก็ได้ออกอากาศด้วยก็เป็นตัวแทนของที่ว่าเยาวชนผู้หญิงทั้งประเทศได้ดูนะนี่ก็ออกอากาศ ถ่ายทอดสดทาง True ช่องหนึ่งแปดหกด้วยเพราะฉะนั้นเด็กเหล่านี้ก็จะเป็นตัวแทนความดีให้กับเยาวชนที่ปิดเทอมที่รับชมอยู่ทางบ้านก็มีบ้างมาถึงแล้วร้องไห้คิดถึงบ้านบ้างมาอยู่สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าปรับตัวไม่ได้หิวบ้างอะไรเงี้ยนะก็เราจะมีการมาเข้าค่ายก่อนนะแล้วก็ถ้าใครไม่ไหวแล้วก็ไม่บังคับไม่ฝืนเขาเขาก็ก็มีกลับบ้านไปบ้างแต่ไม่มีโหวตคัดออกอะไรไม่มีนะคือเด็กเขาไม่ไหวเองแล้วก็ปล่อยเขากลับไปเองอย่างมิกกี้นี่น่ารักมากบวชสามเณรปลูกปัญญาธรรมเมื่อกี่ปีลูกสามปีที่แล้วใช่ไหมครับ ทุกวันนี้ก็ยังกลับมาช่วยเหลือหลวงพี่ตลอดเป็นพี่เลี้ยงและครั้งนี้จะมาเป็นบวชเณรด้วยเณรพี่เลี้ยงด้วยนี่คือผลผลิตนี่คือความสำเร็จที่ทำร่วมกับทรูปลูกปัญญาธรรมในเมื่อ ปีสามปีที่แล้วนะจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นรุ่นที่สี่แล้วก็ยังมีเด็กเหล่านี้เนี่ยเข้ามาร่วมโครงการกับเราอยู่วันนี้มิกกี้ก็มาร่วมงานกับเราด้วยแล้วก็จะบวชด้วยในวันที่สิบสามมีนาคมนี้ฮะ
ก็ได้ทำให้เป็นคนที่มีสมาธิมากขึ้น แล้วก็ถ้ามีสมาธิก็จะทำให้ตั้งใจเรียนได้ดีขึ้นครับ พ่อแม่ก็จะก็บอกว่าดีแล้วที่ที่ได้บวช เพราะมันให้แต่สิ่งดีๆกับเราครับ
อืม
ค่ะก็วันนี้ดีใจค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะซึ่งจริงวันนี้เป็นวันมาฆบูชาอยู่แล้วทางที่วัดก็ได้มีจัดกิจกรรมขึ้นเนื่องจากว่าในช่วงภาคฤดูร้อนเนี่ยค่ะจะมีน้องๆที่จะบวชบวชสามเณรแล้วก็ชีน้อยปีนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะซึ่งเป็นเป็นโอกาสที่ดีมากที่ จะมีรากแก้วศาสนทายาทเกิดขึ้นมาวันนี้ก็เป็นการเปิดตัวน้องๆที่จะอยู่ในโครงการของเรานะคะก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยตลอดหนึ่งเดือนเต็มเลยทีเดียวนะคะน้องๆจะได้ไปธุดงค์ต่างประเทศด้วยก็ให้เขาได้เรียนรู้ ในการใช้ชีวิตในเรื่องของธรรมะแล้วก็พุทธศาสนาต่างๆซึ่งดีใจค่ะในฐานะที่เหมือนเป็นเป็นลูกศิษย์วัดเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้มาร่วมงานในโครงการต่างๆของที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าวัดพระรามเก้าเนี่ยมีโครงการต่อเนื่องเสมอและให้ความสำคัญมากๆในเรื่องของเยาวชนนะคะรวมถึงครั้งนี้ด้วยเช่นกัน
นะครับและสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับคือวันมาฆบูชาตลอดทั้งวันฮะเหล่าศิลปินดาราต่างร่วมกันเข้าวัดทำบุญกันแบบไม่ขาดสายครับ
เมื่อเช้าขับรถผ่านนะคะที่วัดพระรามเก้าโอ้โห
ครับ คนเยอะใช่ไหม
รถจอดกันเต็มเลยจอดตรงหน้าวัดไม่พอข้ามฝั่งมาจอดตรงใต้ทางด่วนอีกคือแบบเฮ้ยสุดยอดแต่บังเอิญต้องไปทำงานก็เลยไม่ได้แวะ
อืม อืม คือตรงที่เลย อาร์ ซี เอ มานิดหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายถูกป่ะ
ที่จะเข้าเส้นเลียบทางด่วนนะคะหัวมุมเลยใช
ใช่คือทางนั้นก็เข้าได้เหมือนกันเออป่กปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าจะถ้าไปวัดเนี่ยไปเวียนเทียนก็บางทีก็ไปวัดนั้นเหมือนกันเพราะเข้าไปแล้วมีความรู้สึกว่าใช่
ค่ะ อืม
บางที่เข้ามีความรู้สึกเอ๊ะบางที่ไม่ใช่
บางทีเข้าแล้วร้อนไงอ๋อเนอะแต่ที่นี่อาจจะแบบว่าโอเคหน่อย <laughs> หมายถึงอากาศไง <laughs>